สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวพรทิพย์ ประจงบัว เลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธิติสุดา พันแสนซา เลขที่สามสิบห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุรัสวดี ท่อมกระโทก เลขที่สามสิบแปดค่ะ
วันนี้พวกเราก็จะมานำเสนอโครงงาน IS เรื่องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ที่เราเลือกทำ เรื่องนี้นะคะ ก็เพราะว่าที่บ้านนะคะทำเองอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ ไม่ได้ใช้งบประมาณมากค่ะ แล้วก็มีไข่เองอยู่แล้วนะคะ
เขาบอก
เลือกทำนะคะ เพราะว่าที่บ้านมีสวนนะคะ แล้วก็ต้องใช้ พวกสาร เอามา ฆ่าแมลงนะคะ แล้วก็เลี้ยงไก่ด้วยค่ะ แล้วก็เอามาฉีดเล้าไก่นะคะ ให้ ไม่มีแบบไรแมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ช่วยดับกลิ่นกลิ่นขี้ไก่ได้ระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ขี้ไก่นะคะ แห้งไวนะคะ ค่ะ
บทคัดย่อนะคะ เรื่องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เป็นการทางอินทรีย์ เกษตรอินทรีย์ และเป็นสิ่งที่จะนำมาใช้ในส่วนประกอบในการเพาะปลูกทั้งหมด จะต้องมาจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยคอก ที่จะนำมาใช้ในการเจริญเติบโต เติบโต แม้กระทั่งสิ่งที่จะนำมาย่อยสลายวัตถุอินทรีย์ ในดินก็มีส่วนสำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือจุลินทรีย์ค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ ในปัจจุบันเกษตรกรส่วนใหญ่จะต้องพบเจอกับปัญหาในการปลูกพืชผักต่างๆ เช่น ผักไม่เจริญเติบโต ดินไม่แข็งแรง ดังนั้นผู้จัดทำจึงอยากให้ มีการจัดทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขึ้นมาค่ะ
ประโยชน์ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็จะมี ไข่ไก่นะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ แล้วก็ ผงชูรสนิดนึงนะคะ แล้วก็ ไข่ไก่นะคะ แล้วก็ขวดน้ำ น้ำเปล่า น้ำธรรมชาตินะคะ ที่ จัดเตรียมไว้ค่ะ วิธีทำนะคะ ก็ ตอกไข่ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็ใส่ ผงชูรสนะคะ หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็กรอกใส่ขวดค่ะ เขย่า แล้วก็ปิดฝาค่ะ
เปิดอันนี้ไป อ่านเลย
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ หนึ่ง กำจัดของเสีย และและสารพิษต่างๆนะคะ สอง ทำให้สุขภาพร่างกายเราดีขึ้น เพราะปลอดปลอด ไร้สารเคมีนะคะ สาม ประหยัดต้นทุนแถมสุขภาพดีค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
ที่เปิดไปอีก เปิดไปอีก
จุลินทรีย์ที่เราทำนะคะ
เปิดอะไรไปอีกกล้อง
เราได้ทำการทดลองแล้วค่ะ เอาไป ติดตามเล้าไก่ค่ะ ก็จับกลิ่นขี้ไก่ได้ระดับหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็ ทำให้ขี้ไก่แห้งเร็วจริงๆนะคะ เพราะว่า ใช้ลองใช้มาแล้วค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ